เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ ไวตามิล
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับ และคณะกรรมการที่น่ารักทั้งสามท่านพี่ไก่พี่ผัดไทยและพี่ธงธงครับ
Good morning แล้วเรามา Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์ไวตามิล
วันนี้ทำงานไม่สนุกอ่ะพี่ไก่
ก็พี่ผัดแต่พี่ผัดเอาผักอย่างเดียวมาให้กินได้ไงอ่ะ
ก็เนี่ยบอกให้เขาเตรียมเขาก็ไม่เตรียมแล้วเอาแต่ผักแล้วจะไปต่อยังไงคะ
เออ
โอ
พี่
เป็นอะไรกันครับคณะกรรมการ
้
มันกินไม่ได้ไง
ก็เนี่ยกินอะไรกินกับผักข้าวกับผักเหรอ
เป็นไปไม่
มันเป็น
เออ
ได้อยู่แล้วที่คนเราจะกินข้าวกับผัก
ใช
ใช่
ไม่เป็นไรครั่บผมมีตัวช่วยอย่างดีเลยครับนี่เลยครับผมมีน้ำพริกคั่วอบกรอบ plant-based รสดั้งเดิมตาแม่ประนอมครับผม
ว้าย
อุ้ยขอบคุณมาก
บอกเลยนี่คือตัวช่วยอย่างดีที่ทำให้อาหารกับข้าวของเราอร่อยนะครับ
นี่ ฉีกเลย
ฉีกเลยและที่สำคัญนะครับเป็นสูตร healthy ด้วยเหมาะมากสำหรับคณะกรรมการของเราในวันนี้อ่า
เฮลตี้
นี่ดูแลสุขภาพด้วยและที่สำคัญทำให้เราสวยด้วย
อ่า
ทำไมคะทำไม
เอ
กิน
้ย
คะ
ข้าวกับน้ำพริกสิ
สิจ๊ะ
จ้าจะได้สะได้สวย
ได้จ้าได้สวย
โอ้ยผมกินน้ำลายตามเลยอ่ะ
นี่ไม่ได้พูดเล่นนะของเขาอร่อยจริง
อืม
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆมีแค่นี้
อืม ฟินอ่ะ
อร่อยแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อยพอหลังจากกินน้ำพริกเสร็จเรารู้สึกว่าเราสวยอ่ะงั้นเปิดตัวแขกรับเชิญได้
แต่ผมต้องถามก่อนเลยว่าคณะกรรมการตอนนี้กำลังรอซีรีส์เรื่องดวงใจเทวพรหมกันอยู่หรือเปล่า
อร่อยมาก
แน่นอน
อ่าแฟนคลับช่องสามก็รอกันอยู่ทุกคนใช่ไหมครับเพราะต้องบอกเลยนะครับวันนี้แขกรับเชิญของเราครับมาจาก
เขาพูดทั่วบ้านทั่วเมือง อร่อยเนาะ
หนึ่งในซีรีส์ดวงใจเทวพรหมนั่นคือเรื่องขวัญฤทัยนั่นเองครับสองท่านครับนั่นก็คือไมกี้ไมค์ปะนิธานและจูเนียร์กาดบัณฑิตครับ เชิญครับเชิญครับตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอ้
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่อาหารปากไปแล้วอาหารตาก็ดียิ่งขึ้น
แล้วเดียว
โอ้ นี่มาจากเออดวงใจเทวพรหมหนึ่งในซีรีส์เราคือขวัญฤทัยนั่นเองครับ
ขวัญฤทัยครับผม
สองคนนี้รับบทเป็นใครบ้างครับ
ไมกี้ครับรับบทเป็นฉัตรเกล้าครับผม
พระเอกพระเอก
ใจเย็นใจเย็น
นี่คือพระเอกจูเนียร์ครับ
ครับผมผมจูเนียร์ครับผมรับบทเป็นภาครัฐครับผม
อ่า character ยังไงบ้างครับทั้งสองคนนี้
character ของผมมีความกวนเป็นคนกวนแต่ว่าเหมือนมีปมในใจนิดนึงเรื่องพ่อเนี่ยพ่อเป็นนายพลพินิจครับผม
อืม อ่ะ เออเอ้ยอย่าเพิ่งเล่าอย่าเพิ่งเล่าใจอ่อน
ให้เขาไปดูให้เขาไปดู
ใจอ่อนใกล้ใจอ่อนแล้วใจอ่อนแล้วอย่า
อย่า spoil อย่า spoil ให้เขาดูให้เขาดู
อย่าให้คนดูแล้วไหมอ่ะครับ
ของผมเป็นเป็นหมอทหารครับไปที่ตอนแรกอยู่กรุงเทพแล้วก็ไปทำงานที่เชียงรายก็
อ่า
เจอเรื่องอะไรเกี่ยวกับแบบอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ติดตามดู
หมอ
อ่านางเอก
พี่ก็เล่นไม่ใช่เหรอ
ผมก็เล่นผมก็เล่นแต่ผมอ่ะลืม
ตรงๆเลยชื่อชื่ออะไรจำได้ไหม
ไป นาง เอ่อชื่อสอนรามสอนราม
อ่า
โอเควันนี้มาอลหม่านสองคนนี้ใครชอบทำอะจูเนียร์เคยมาแล้ว
มาสองรอบแล้ว
ไมกี้
ผมไม่เคยมาเลยครับ
แล้วชอบทำอาหารไหม
ชอบนะพ่อผมเป็นเชฟด้วย
เฮ้ย
แต่พ่อเป็นเชฟไม่ได้แปลว่าลูกจะทำอาหารเป็นนะผมก็สายกินอย่างเดียวเลย
เอาเหรออ่ะชอบรสชาติยังไง
ผมชอบเผ็ด
เออชอบแซ่บแซ่บชอบแซ่บแซ่บฮะ
แต่พวกเราก็แซ่บนะอยากกินไหมล่ะอันนั้นมาจากขวัญฤทัยเจอขวัญผวาหน่อยไหม
เอาไว้สองท่านพร้อมเนาะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ
ครับ
มาครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะฮะเมนูปริศนาทายภาพนะครับถ้าใครทายถูกนะครับคุณจะได้เลือก ซี เอ็ม ซี นะฮะทั้งหมดหกอย่าง ซี เอ็ม ซี ของเราเป็นวัตถุดิบทั้งหมดนะครับส่วนผู้ที่แพ้จะได้เลือกแค่สี่อย่างและที่สำคัญทั้งสองคนจะต้องเอาวัตถุดิบ ซี เอ็ม ซี ทั้งหมดเนี่ยมารวมกันแล้วก็ใช้ร่วมกันอยู่ที่ว่าหลังจากนั้นคุณจะทำเมนูอะไรก็ได้ทำเหมือนกันก็ได้หรือจะฉีกไปเลยก็ได้ถ้าพร้อมแล้วเมนูปริศนาทายภาพ
เบื่อเราเบื่อ
พี่บังบัง
บังบังมันเป็นความจำมันเป็นความจำ
อุ้ย
คำถามมีอยู่ว่าวัตถุดิบในภาพนี้มีอะไรซ้ำกันห้าภาพถ้าใครทราบแล้วกดกระดิ่งไมกี้
ปลาหมึกครับ
ปลาหมึกทำไมตอบมั่นใจอ่ะตอบมั่นใจขนาดนี้ผิดครับ
ปลาหมึกมันหก
กดได้
ปลาช่อนอ่ะ
ปลาหิมะ
ปลาดุกปลาหิมะมีปลาดุกด้วยเหรอ
มีปลาดุกด้วยเหรอ
มีปลาดุกตอบว่า
ปลาหิมะครับ
ฮะทำไมปลาดุกแล้วมันฉีกเป็นปลาหิมะ
ปลาดุกโดนความเย็น
อ๋อปลาหิมะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ขอบคุณครับ
นี่นี่ปลาหิมะ
อันนี้ปลาหิมะผมว่าหัวไชเท้า
นี่ปลาหิมะ
นี่คือปลากระบอก
มาครับเจฟซีจูเนียร์เริ่มก่อนเลยจูเนียร์ครับหกอันครับหยิบมาเลยอันแรกเป็นให้พี่ผัดหยิบให้สิจ้า
ได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยปั๊บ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 
ของพี่ผัดเป็นหน่อไม้ดองอ่ะเหลือห้า
แม่ดองมานาน
ไข่ไก่เส้นจอนขนมจีนอีกสองเส้นเล็กเฮ้ยเป็นสายเส้นนั่นแหละเด็กเส้นไหมเนี่ยอันสุดท้ายเป็นเส้นพาสต้า
มันเป็นรวมกันยังไงได้เนี่ย
สี่อันครับไมกี้อันแรกของไมกี้เป็นถั่วฝักยาวนี่อันนี้เป็นสายผักอ้าววุ้นเส้นอีกสองอันไว้ฟักทองอันสุดท้ายครับ
ไม่ดูแล้ว
ขอเดินสัตว์ได้ไหม
ผมไม่ดูแล้ว
ขอเดินสัตว์
ผักชีฝรั่ง
โอ้ยร้องเสียงหลงกันไปเลยละเมื่อสองคนละจับรวมกันได้สิบอย่างอาจจะได้เส้นมาถึงห้าอย่างนี่มันเด็กเส้นชัดๆเลยและไอ้ที่เหลือแล้วก็ไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่เลยด้วยสงสารคณะกรรมการล่วงหน้าเลยได้ปะเนี้ย
ฟักทองวุ้นเส้นผักชีฝรั่ง
อ๋อนี่เส้นเล็กเหลืออะไรมันนะมันมีห้าเส้นอ่ะ
สุกี้แต่มีพาสต้าด้วยนะ
หน่อไม้ดอง
สวัสดีครับพี่ อาจจะเป็นยำไหม แต่มีฟักทองนะ
เส้นเล็กนี่มาแล้ว
วุ้นเส้นได้อยู่
ไม่ใช่สปาเกตตี้
หน่อไม้ดอง ลองดูครับไม่รู้จะออกมาเป็นไงเหมือนกัน
ไม่รู้เลยครับ สารพัดเส้นขนาดนี้
สู้กันแค่รางวัลก็บอก
ยังคิดไม่ออกเลยครับตรงๆเลยยังคิดไม่ออก
เขายังไม่เคยชนะเลยเนี่ย
สบายอยู่แล้ว
ไงผมก็
ด้วยความเราเป็นพี่อ่ะเราชนะเขาอยู่แล้วประสบการณ์เราเยอะกว่า
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
กลับช่วงที่สองของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอม ไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัย ข้อดีของรายการเราคือเราจะมีตัวช่วยให้นะจ๊ะแต่อยู่ที่ดวงของคุณแล้วกติกาง่ายๆครับเราจะมีไข่ในนี้ทั้งหมดหกใบนะฮะสามใบเป็นชื่อคณะกรรมการและอีกสามใบไม่มีชื่อคณะกรรมการต้องช่วยตัวเองนะจ๊ะ
พี่ไก่พี่ไก่
ช่วยตัวเองทำเองเลยหนึ่งฟองครับจูเนียร์ให้แปด
พี่ไก่พี่ชง พี่ทองพี่ไก่
พี่ผัดมีชื่อคณะกรรมการ
พี่ไก่พี่ไก่
ใส่เสื้อแดงด้วยครับ
โอ้แดงหมดเลยแดงอ่ะ
แล้วคณะกรรมการคนนั้นเป็นพี่ผัดไทย ไปที่ครับ
พี่ธง
อยากได้ใครเหลือสองคน
ทำเอง
พี่ไก่ครับ
อยากได้
อยากชนะต้อง
ไอ้นี่มันอยู่เป็น คนเก่งทำเองจ้า
โอ้พี่ต้องช่วยมันนะเนี่ย
ไม่ต้องห่วงน้องหรอกครับน้องไมกี้แล้วก็มีคุณพ่อเป็นเชฟละส่วนน้องจูเนียร์แล้วก็มีพี่ผัดไทยมาเป็นผู้ช่วยละห่วงก็แต่วัตถุดิบนี่แหละครับอะไรกันละสิบอย่างเส้นมาซะห้าแล้วละเนื้อก็ไม่มีน่าห่วงจริงๆอาหารและกรรมการอีกสองท่านแล้วก็ถ้าไม่ออกไปช่วยนี่อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับ
เอาละครับและต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่จะเป็นยังไง
แปลกแน่
ชมกันเลย เริ่มเลยครับ
ทำอะไรกูอ่ะ หน่อไม้เปรี้ยวหน่อไม้เปรี้ยวแกเอามายำเหรอ
หนูจะทำอะไรลูก
แยกแยกแล้วก็เป็นแบบจิ้มเส้นแบบว่า
ไม่ได้
ไข่เจียวแล้วใส่
มันเหม็น
เออเอาเลย
ต้องใช้พริกแกง
ไม่เป็นไรจูเนียร์เอาจริงวันนี้จูเนียร์นะนอกจากได้ตัวช่วย เป็นคณะกรรมการแล้วเรายังมีตัวช่วยดีๆนะฮะนี่เลยครับน้ำพริกคั่วอบกรอบ plant-based รสดั้งเดิมนะครับและน้ำพริกคั่วอบกรอบรสเผ็ดนะครับต้องบอกเลยว่าจะทำให้ทุกเมนูของคุณเนี่ยอร่อยแซ่บแบบ healthy ด้วย
เดี๋ยวต้มนี้ให้หายเหม็นก่อน เอาไข่เจียวเหรอ เอาไหม
เนี่ยทุกอย่างไข่เจียวใส่ได้หมดเลยนะ
ตายแล้ว
เขาเก่งเว้ยนี่โอ้เธอนี่ดูเขาเห็นไหม
พ่อเขาเป็นเชฟ
เดี๋ยวแม่
ใช่ไม่ต้องห่วงหรอกครับเรามาห่วงเน่ดีกว่าละหั่นยาวอยากให้ยีราฟกินนะครับน้องจูเนียร์กลับมาดูเน่ดีกว่าซอยสั้นๆเชียวสำหรับน้องไมกี้
หั่นอย่างนี้นะลูก นี่นะดูนะ
ของแม่
นี้นะ
ดู
แล้วก็อย่างนี้
จับมีดเป็นด้วยนี่
โอเค มันนมหรือมะพร้าววะเนี่ย
รวนที่หลังใช่ไหม
เริ่มทีหลัง
คุณมาดูวิธีตอกไข่เขาสิ
มะพร้าวครับ
มะพร้าวเนาะเออกวนไป
เธอมีเวลาอีกสิบสี่นาทีนะ
เธอทำอะไรต่อ
ผมตอนนี้ตอนนี้ผมคิดอยู่ อันนี้น่าจะอีกแป๊บหนึ่งใช่ไหม
ทำไปคิดไปเพิ่งเคยเห็น เอาเหรอวะ
ทำไมเราดูชิวจังเลยอ่ะ
คิดไปเลย
ประสบการณ์มันต่างกันนะ
โอ้ยใส่ไข่เลยเหรอ
ไปเลย
ประสบการณ์ต่าง
กวนเข้าลูก
ไหมเรามีตัวช่วยนี่ด้วยนะ อันนี้เราใช้โรยได้นะ นี่เลยครับ น้ำพริกคั่วอบกรอบนะครับ plant-based รสดั้งเดิมนะครับตามแม่ประนอมนะฮะและนี่ครับอีกตัวครับนั่นก็คือน้ำพริกคั่วอบกรอบรสเผ็ดนะครับต้องบอกเลยทุกซองเนี่ยฉีกออกมาทำให้อาหารของคุณเนี่ยอร่อยกลมกล่อมนะครับทำให้ทุกเมนูเนี่ยแซ่บแบบ healthy เลยครับ
ฟังอะไรแซ่บๆกันไปแล้วล่ะอามาดูเมนูแปลกๆของน้องจูเนียร์ล่ะที่ผัดอยู่แล้วก็ต้องถอยให้กับแม่ผัดไทยนะครับเอาหม้อฟักทองแล้วมาตั้งแทนแล้วล่ะครับนะและถั่วฝักยาวซอยละเอียดพร้อมกับฟักทองที่ต้มรวมกันแล้วก็สุกได้ที่แล้วล่ะครับสำหรับครัวของน้องไมเก้เสร็จแล้วก็เอาเส้นจันทร์ลงไปลวกต่อเลย
เอ่อเอ่อ
หนูหาอะไรหนูหาอะไรบอกพี่บอกพี่
มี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 
มีอะไรมีอะไรมีอะไร
ซอสมะเขือเทศอะไร
ซอสมะเขือเทศ
นี่อันนี้เอาขึ้นเลยนะ ถูกแล้ว
ได้เลยครับ
เปิดไฟอยู่ป่ะวะ
เป็นอยู่ครับ
อยากทำอะไรทำไป
ทำเลย
อ๋อเป็นแกงเลยไม่ได้ผัด
แกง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 
เก้านาทีนะไหมเหลือเก้านาที
ไม่เธอจะมายืนคิดไม่ได้เธอจะทำอะไรเธอท
ำเก้านาทีทันไหม
โอเคครับ
แกงบวชเหรอ ไม่รู้ว่าคนกินหรือได้บวชหรือเปล่า
อยาก แม่ทำไปคิดไป ยังคิดไม่เลิกนะเนี่ย
อ่างั้นมาดูน้องจูเนียร์ก่อนดีกว่านะครับล่ะนี่มันน้ำยาที่กินกับขนมจีนหรือเปล่าครับเนี่ยเออแถมยังมีหน่อไม้ดองอีกด้วยอ่าว่าแล้วก็กลับไปดูการบดบี้ฟักทองกับถั่วฝักยาวให้เข้ากันก่อนละแม่ อิจฉาคณะกรรมการจริงๆได้กินเมนูอะไรแปลกๆจากสองคนนี้
แต่ไม่แน่นะเล็ก
อาจจะอร่อยก็ได้อาจจะอร่อยก็ได้
กลิ่นหอมเลยนะ
ใช้คำว่าอาจจะอร่อยก็ได้ได้ยินไหมคะคุณผู้ชมคะ
ฟักทองอ่ะมันมีความหวานถูกปะล่ะ
เออ
พูดไป
แล้วตัว
พูดไปงั้นแหละ
เร็ว
พูดไปงั้นแหละแล้วกัน
ถั่
ถั่วก็มีความหวานเหมือนกัน
ไม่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 
แต่ว่า
แมวละก่อนละ
ใส่
ได้ยังเผ็ดไหมอะไรไหม
เผ็ดแต่ว่า
ขาดอะไร
เค็มมีไหมมีเค็ม
มีเค็มอยู่แล้ว
อันนี้อะไรอะไรบอก
มีหวาน
ขาดอะไรลูก
เธอจะใส่เยอะนะ
ไม่รู้ผมไม่รู้ว่ารสชาติแกงมันต้องเป็นยังไง
เอา
ไม่อันนี้เราคิดใหม่เลยถ้าเราอร่อย
เออเอาอร่อยอร่อยที่กินกับเส้นนะเพราะเดี๋ยวเจอเส้นมันจะจืดหน่อย
เค็มนิดนึงเพราะว่าเกลือกับหวานเวลามันอยู่ด้วยกันแล้วมันอร่อย
หวานเหรอหวานเกลือเกลือเฮ้ย
ยังไงดีล่ะครับ
นะไข่ดิบใส่ลงไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเขาลงมาคลุกในนี้
ใช่เดี๋ยวไปคลุกแต่ว่าผมน่าจะใส่ประมาณ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยน่ากินจังเลยสู้ๆนะครับคณะ กรรมการทั้งสามท่านว่าแล้วก็ขอกลับมาดูครัวน้องจูเนียร์กันต่อดีกว่าอืมตั้งน้ำแล้วล่ะครับอ่ะและน้องก็เอาชามารอเลยนะนะอ่ะใกล้เสร็จแล้วละมั้งครับเนี่ย
เหลือเวลาอีกหกนาทีนะ
หกนาทีไหม
โอ้ยทัน
เส้น
เหลือ
ฮะ
พอแล้วพอแล้วครับ
พอได้ใส่ผักเนาะไม่แล้วเดี๋ยวมันต้องกินกับเส้นด้วยนะ
กินได้เหรอ
ได้แหละ
ได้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 
เส้นเส้น
ห้านาทีไหมห้านาที
เปลี่ยนจาน
เนี่ยห้านาที
จะมาทำอะไร
ห้านาทีไม่ทันนะนะ
ห้านาทีเหรอ
พี่ไก่ครับ ถ้าสมมติน้องทำไม่เสร็จ พี่ไก่มีสิทธิ์ที่จะไม่ชิมไหมครับ
มีสิทธิ์
ใครส่งมึงมาฆ่ากรรมการ
เขาก็ไม่รู้ว่าทำอะไรมาเจออะไรใส่หมดทุกอย่าง
อันนี้มีแป้งมีแป้งมันใส่ไปแล้วอะไรกู
ไอ้ใส่ใส่ไข่โอเคเป็นแพนเค้ก
เป็นยังไงอะไหม
เป็นแพนเค้ก
เป็นแพนเค้กเป็นแพนเค้ก
ยิ่งทำแล้วก็ยิ่งน่ากลัวมากสำหรับครัวของน้องไมกี้ <laughs> สู้ๆนะครับกรรมการทั้งสามท่านอ่าและเส้นเล็กกับพาสต้าแล้วก็ต้มอยู่นะครับสำหรับครัวของน้องจูเนียร์
ผมเชื่อผมเชื่อว่ามันอร่อย
เออเร็ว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 
ใครเชื่อเชื่อกูไม่เชื่อหรอก
เชื่อเมนูอะไรฮะ
คนทำยืนอึ้ง
เส้นไม่ไหว
อันนี้ก็ห่อไหม
อะไร เกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนจานเหรอ
เตรียมจานใส่
เอาจาน
ราดใส่นี่ราดใส่นี่
ห่อนะใช่ไหม
อะไรครับใช่ครับ
มึงคือนักฆ่าไหม
นักฆ่าพูด
นักฆ่าคนตางอน
หอมสิหอมหอมสิหอมแต่รสชาติแต่ว่ากันอีกเรื่อง
ดูก่อน
ผ้าคีริ้วเช็ดช้อนไปแล้ว ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบว่าน่ากลัวขนลุกไปด้วยนะเนี่ย
ยิ่งของน้องไม้นี่เรางงเขาคิดไปเขาทำไป Amazing อ่ะ
และที่สำคัญวัตถุดิบที่ได้ทั้งหมดไม่เข้ากันเลย ตกลงกันไม่ได้ นี่นี่ผมจะเอาไข่เจียว แต่ไข่เจียวมันมีผักกาดดอง หรือจะเอาแกง แต่ผมไม่รู้ว่าแกงมันต้องเป็นยังไง
นั่นยังวิเคราะห์กันแต่เนี่ยพูดไม่ได้เลยว่าเขาจะทำอะไรเพราะเขาก็ไม่รู้
เขาก็ไม่รู้
เอาแป้งใส่ไข่
เป็นแพนเค้กอ่าแล้วทำเป็นแพนเค้กใช่ไหมใช่ครับ เอาคุณดูมันเป็นอะไรที่ประหลาดแต่ทุกอย่างสมบูรณ์และสุกหมด
สุกหมด
นี่แหละอลหม่าน
จานใหม่
ครับผม
หนูลูก
โอ้โห
พอละ
เขาทำอะไรกัน
มึงไอ้เสียมึงมีโอกาสชนะแล้ว
ทำไม
ปิด
สีเขียวจะเป็นแรก
อะไรเนี่ย
เฮ้ยยังไม่เสร็จเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ambulance มาแล้ว
อยากชิม
เสร็จไหมเสร็จแล้วป่ะ สีแดงจะเป็นที่ที่สอง เอาละครับตอนนี้นะทั้งสองทีมทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้ววันนี้ครับเรามีเซตดีๆนะฮะจากน้ำพริกเผาไทยตาแม่ประนอมนะครับตำนานความอร่อย
ไปรับของรับของ
มอบให้กับแขกรับเชิญทั้งสองท่านด้วยครับ
ครับเอาไปทานที่บ้านให้อร่อยนะครับปรุงอะไรก็อร่อยแม่ประนอมช่วยกินได้
อ่าโอเคครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
และช่วงนี้สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ โอ้ เป็นห่วงกรรมการจังเลยอร่อยไหม
ผมยังไม่ได้ชิมเลย
เฮ้ย มันบอกว่ายังไม่ได้ชิมเลยจะมาถามว่าอร่อยไหม
ผมผมมั่นใจผมมั่นใจ
นี่ยังงงอยู่เลยว่าถามหาซอสมะเขือเทศกูหาให้มึงไม่ใส่
ไอเดียมันไม่ work แล้วไงก็เลยแบบเอาข้ามข้ามข้าม
อันนี้ชิมแล้วอร่อยไหม
อร่อยมากครับ
อร่อยแบบของเรา
อร่อยของเรานะ
แต่เขามั่นใจ
มั่นใจครับ
เขามั่นใจ
นะเรามั่นใจไหม
และเมนูนี้มีชื่อว่า
โดนเส้นแกงครับ
โดนเส้นแกง
เฮ้ย
เฮ้ยผมเกลียด
ถ้าเป็นคางคกคือโดนเส้นเมา
เขาบอกว่าเขามั่นใจ
น้อง
แล้วเรามั่นใจไหม
ไม่มั่น
อาแต่หน้าตามันดีอยู่นะ
อ้าวเชิญฝากบอกลูกด้วยนะคะว่าพี่ผัดรักเขามาก พี่ไปก่อนนะ
อ้าว
อืมจืด
ไม่คายด้วยอ่ะ
ไม่คายแต่เกือบคาย
แกงเด็กกับมันจืด
มันอ่อนเผ็ด
มันเป็นแกงแหละ
ทำไมมันหวานขนาดนี้
แต่เป็นแกงที่จืดอ่ะ
แล้วแล้วหวาน
เป็นแกงจืด
แกง
มันจืดกับหวาน
มัน
สีไม่น่าจืดเลย
มันไม่ได้
มันอะไรก็ไม่รู้
ว่าจะไม่ขายอ่ะกูขายก็ได้ มันหวานอย่างเดียวเลย
มันหวานหวานโดโผอ่ะ
ชื่อ
อะไรก็ไม่รู้
แล้วว่าโดนเส้นแกง
ผมทำเมนูของหวานอ่ะ
อ๋อ
ได้ฟักทองบวช
ไม่ต้องไม่ตั้งใจ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มันไถไปได้สีข้างแหกไปหมดเลย
มันหวานอ่ะ
เปิดให้ถูกด้านนะครับ
เอาชิม
เอาด้านดำๆเข้ากล้อง
อ่ะ ไมกี้ครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ห้าเส้นอัศจรรย์หวานอมขมคายครับ
โอ้โห นี่ไก่อยู่ตรงนี้ยังไม่กินเลย
พี่ยังไม่กล้าเดินไปเลย
มือพี่ไก่สั่น
อันนี้คือแค่เห็นหน้าตาคือแห้งมากนะ
เอ๊ะท่านโทษบ้านไหนเผาขยะ
อ่ะ
อ่ะ
แล้วข้างในเป็นไง
อ่าใหญ่ อุ้ยไส้เขาดูน่าทานเลย
เนาะบอกเลยน้องตั้งใจมาก
น้องตั้งใจมากเพราะน้องทำไปคิดไป
ตั้งใจจะฆ่ากรรมการ
จะเหมือนกะหรี่พับก็เหมือนนะ
เหมือนกะหรี่พับแต่คนกินเหมือนกะหรี่ป่วย
โอ้โหคำใหญ่ซะด้วยดิ
เฮ้ยอยากจะอร่อยก็ได้นะ
อืม
ยิ้มด้วย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ขอโทษนะคะ พี่
รู้สึกไหมพี่
รู้สึกใช่ไหม
ไม่ผมก็รู้สึกพี่รู้สึกไหม
หนูเห็นพี่ โอ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยอะไรเนี่ย
ผมโทษคนนี้คนนี้เขาจับเมนู
โทษใครไม่ได้
ไม่ได้
ขอโทษนะคะเขามั่นใจมากเลยค่ะ
คือมีความขม มี
ขมขื่น
ผม
ไม่มีรสอะไรเลยเกลือที่มึงใส่มาก็ไม่รู้สึกว่ามีความรสชาติ
ไอ้ที่ชงบอกขมมานะ ธรรมดา กินที่ชัดที่สุดคือ จะอ้วกจะอ้วก
โอ๊ย
เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
อย่าให้ใครได้ชิมเลยกันให้ให้มันตายที่เราเถอะ
โอ๊ย
โอ๊ย
ไป
ไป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 
แต่เรายังต้องตัดสินกันอยู่นะฮะ
ตัดสินได้เลยชัดเจนมากเลย
ตัดสินน่ะได้ แต่ไม่น่ารอผลการตัดสินกันนะ
ผมรอหมุนวงล้อแล้วพี่
โอ๊ยยังจะหมุน
ผมรอผมรอหมุนวงล้อแล้วเนี่ย
มา และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ กรรมการเขาเรียกสูงต่ำ เนี่ยสีแดงชนะเพราะสีแดงประกบกัน
อ๋อเหรอ
สีแดงประกบกันเป็นการกระหมายผิดเลย
เอาเป็นว่าเฟลนะครับไม่มีใครชนะแล้วเข้ารอบเลยครับทำไมครับกรรมการ
ขอถามคำถามเดียวใครสั่งให้พวกน้องมาฆ่าเรา
โอเคครับไม่มีใครได้เข้าไปจริงแจ็คพอตกับเรา
ไม่น่ามีอ่ะ
ไม่มีใครเข้ารอบแจ็คพอตไม่เป็นไรครับแต่สุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ขวัญฤทัย
ครับ
ครับ
on air อยู่เนาะเพราะว่าตอนนี้ on air แล้ว
ครับ ใกล้เร็วๆนี้คือน่านฟ้าจราลัยแล้วก็ ยายปลาไหลกับนายไฮโซครับ
โอ้โห
งานเยอะ
งานเยอะงานเยอะ
ไมกี้อย่ายอม
ไมกี้
สิบเจ็ดเรื่องที่เล่าเล่าให้ฟังเมื่อกี้
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด ครับผมก็ฝากด้วยครับ ขวัญฤทัยครับ
มี
มีมีจริงๆผมมีหวานรักต้องห้ามครับผมก็ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าจะ on air เมื่อไหร่แต่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆขอบคุณครับขอบคุณนะครับเอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา
ขอบคุณ
แปดโมงสิบห้า วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แขกรับเชิญเขาเป็นเพื่อนซีกัน
เขาซีกันสามคนเว้ย
พี่เป็นพ่อเขาหรือเป็นเพื่อน
ลุงลุงลุงธง
ลุงจะเริ่มไม่ซีกับเราอย่างนี้แล้วนะ
อุ้ยผมรู้สึกดีมากเลยตอนนี้ผมรู้สึกว่า
เขาลุมเลยนะเขาลุมเราเลยนะ
เหมือนมีเมียสองคนเนาะ
เขา
แม่ไหม
ดีนะ
แม่
อุ้ยหมูต้องเหนียวแน่ๆเลยอ่ะผัดนานขนาดนี้พี่ธงเหนียวมันหนังพี่เลยเนี่ย
มึงจะตกใจไหมมึงไม่ได้กิน
อร่อยไหม
อร่อย
หมูเหนียวไหม
ไม่เหนียว
เดี๋ยวก่อนทำไมจะต้องถามว่าหมูเหนียวไหมมึงคำถามชี้นำ หมูไม่เหนียว
ใช่ไหม
แต่ไม่อร่อย เค็ม